นี่ครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่สองของการมาเวียดนาม เรา กินกันอยู่ที่โรงแรม
ลอง
เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้าง มีไข่ ก๋วยเตี๋ยว มีตัวเนื้อ มีผัดผัก นี่อะไรอ่ะ มีผัดซีอิ๊ว ข้าวเปล่า ข้าวผัดโอ้ แล้วก็จะมีพวก ผลไม้ สลัด โอ้ยเหมือนขนมปังปลอมเลย ขนมปังนี้มีหลากหลายแล้วขนมปัง โอ้ยอันนี้ฉ่ำๆเลย นี่อะไร ออมเล็ต ตอนนี้เรามาที่สวนสัตว์กันแล้ว หลังจากมาจากโรงแรม นั่งรถมาคนเยอะมาก รอบสิบโมง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าสวนสัตว์เวียดนามมีอะไรบ้าง ไปไปเข้าแถว ใช้สแกนหน้าเอาเนาะ เพราะเราซื้อตั๋วมาจากโรงแรมแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะ เป็นระบบสแกนหน้านะครับ
เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในสุดไปนั่งรถซาฟารีก่อนเพราะว่าคนเขาน่าจะวนกันข้างนอก
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมา
รถชมซาฟารี อ่า ตรงไหนก็รีบนั่งรีบนั่งรีบนั่งหาที่นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ถ้าใครมาที่นี่ก็แนะนำว่าเข้ามาเช้าๆนะครับ เดินดูภายในสวนสัตว์ให้รอบๆก่อน เราค่อยมานั่งรถบัส เข้าในซาฟารีนะครับ เพราะว่า ช่วงเช้าส่วนใหญ่คนก็คิดว่าจะเข้ารถบัสกันตั้งแต่เช้าแล้วค่อยไปเดินกลับที่ซาฟารี เพราะว่าคิดตรงกันหมดเลย กลายเป็นตอนเช้ารถเยอะ คนเข้ามารอคิวแล้วคิวคิวยาวมาก แต่รถบัสก็เยอะนะครับ รอไม่นานนะครับ ก็ประมาณ แรกๆคือออกต่อๆกันน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบคันได้ แต่นี่เป็นวันธรรมดายังไม่ช่วงเทศกาลนะครับ ถ้ามาเทศกาลก็ น่าจะรอหน่อย แต่เห็นเขาว่ารอบหนึ่งรอต่อคันนะจากคันแรกเข้าไปจนวนมามันเฉลี่ยแล้วประมาณห้านาที หมายถึงว่าระระยะรอบรถบัสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง เป็นไง ยืนรอ นะ เป็นไงเปิ้ล ยืนรอ เหงื่อเหงื่อท่วม เรามาเจอสงครามวานอน โหมันกัดกันแขนเจ็บเลยอะ
เฮ้ยตัวนี้เก่งอ่ะ
คือลิงอะไรกอริลลา แล้วมันมองหน้า สู้เลยนะ มันมองหน้าสู้ ร้องหลบสายตามันนะลิงเมื่อกี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ สวนสนุกกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะทันไปอควาเรียมด้วยหรือเปล่าไม่รู้อยู่ติดกันด้วยหรือเปล่า สวนสัตว์เราก็เลยไม่ค่อยได้ดูอะไรเพราะว่าก็น่าจะคล้ายๆที่ไทยส่วนที่เหลือ ไปกันต่อ เป็นไงบ้างคะสวนสวนสัตว์วันนี้พี่โฟ
ยังไม่แบนนะ
เป็นไงบ้างสวนสัตว์วันนี้ฮะ
ร้อนมาก ร้อน
ร้อน
เย็นเลย
อันนี้เย็นยัง
เย็น โอ้โห
ยังเย็นไหมคะ
เค็มมากเย็น
โอเคแชมป์เอาไลน์เขาไว้
เอาไว้แล้วยัง
ยังยัง
เท่าไหร่สองแสนใช่ไหม
<laughs> เรียกไปนู่นไปนี่ได้
เดี๋ยวไป
โอ้โหที่นี่ไฮโซนะเป็นระบบ
อันนี้โรงแรมเขาจองให้เหรอ
ระบบสแกนหน้าอ่าเราจองมาไหนที่โรงแรมแล้วไง โอเคไป อาเฟรี่ โอเคไป เหมือนที่นี่เลยทำเหมือนที่นี่เลย เนาะ โอ้ยก็น่ารักทุกตัวพี่โฟ ไหนแฟรี่มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
มันเหมือนน้ำสีฟ้าๆที่โรงเรียนแต่ว่าหวานหวาน
ไม่แล้วแล้วมันเป็นน้ำเฉยๆแต่มันมีวุ้นมีอะไรด้วย
น้ำเฉยๆเพราะมันดูดไม่ขึ้น
แล้วมันมีกลิ่นอะไรป่ะ มันมีกลิ่นอะไรไหม เป็นกลิ่นเหมือนเหมือนลูกอมป่ะหรือน้ำเปล่าเฉยๆหวานหวาน
ของป้าฝากหน่อย ยืมโทรศัพท์ถ่ายหน่อย
ดูหน้าใบข้าว ร้องไห้แล้วหนึ่งเป็นไงล่ะ ไปข้าวคนสัตว์อ่ะไปข้าว เร็วแล้วอะเร็วแล้ว ไปไปข้าว หน้าเริ่มเสียแล้วอะหน้าเริ่มเสียแล้วแต่ละคน ลูกลูกไปแล้วอะไปข้าวไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง
Two hours later.
อยู่ในอควาเรียมมาแล้ว โหปลาเยอะนะ
มีอุโมงค์อีกอ่ะ
ฮะใช่มองบอกไปดูไง ใหญ่มาก เย็นด้วย
ไม่แห้ง
อะไรนะบนอะไร
ปลาเยอะจนมองไม่รู้เรื่อง
โอ้โหใหญ่มาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอควาเรียมนะครับ ก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์เลย โอ้ ก็เหมือนอควาเรียมทั่วๆไปครับ แต่ก็ คนน้อย นี่ เพลินมากอะ
น่ารักจังปะ
มีตัวตัวนี้ดิโหตัวใหญ่มาก หืม <laughs> สีสันสดใส อย่างนี้มีฉลามหัวค้อนด้วยนะโอ้ยนี่ปลาดุก เฮ้ยมีอุโมงค์เด็กอุโมงค์เด็กเอาเปล่าอุโมงค์เด็ก โหนี่ ลายเสือ อ่ะไปมุดไปเดี๋ยวรอพี่เขาใส่ก่อนอ่ะไปมุดไปอ่ะ อ่ะไปมุดเข้าไป ไปฝั่งนู้นจะไปรอฝั่งนู้น เอาพี่โฟมมุดเข้าไปสิพี่โฟมมุดเข้าไปสิ โหนี่นอนนอนกับพื้นเลย น่ากลัวอะไรอ่ะ <laughs> โหยมารอกินเลยอ่ะมารอกินเลยอ่ะ มารอมารอกินเด็กเลยอ่ะ โหยมองเห็นใต้ท้องมันเลยอ่ะ โห มันนอนแบบนี้เลยอ่ะ เย็นไหมอะไรเย็นไหม
ก็ปกติ
โหนี่มันอยู่อยู่ในแบบนี้เลยอ่ะใต้พีระมิดจมน้ำอะไรแบบเนี้ยนะ feel เนี้ยก็นี่ไงมีพีระมิดอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
พีระมิด
เออเหมือนเราอยู่ใต้พีระมิดจมน้ำอ่ะ
พีระมิดอะไร
โหนี่มันดูมันตีลังกาด้วยอยู่ๆมันตีลังกา
นางเงือกอยากเป็นนางเงือก
โหนี่ตัวใหญ่มาก ปลาช่อนอเมซอน โหนี่นี่สีสัน โหห่าง โหเนี่ยอร่อยมากครับเคยกินอยู่ เห็นไหมอย่างนี้เพื่อกินแหมพอกินกวางหน่อยบอกไม่ได้น่าสงสารน่ารัก
ไม่เคยกินแบบนี้
กินเคยกินตอนมาญี่ปุ่นรอบแรกอะกิน ปูเนี่ยอร่อยมากแฟรี่
เนื้อน่าจะเยอะมาก
เฮ้ยนี่กุ้งดูดิโอ้โห
แม่
ตัวนี้นี่ใส่หม้อไม่หมดเนี่ยตัวเนี้ย
แฟนมาดูกุ้ง
เหมือนกุ้งเคฟิชอะ ตัวใหญ่มากดูมือเดียวไปเทียบกับมือเดียวโห มือนิดเดียวเลย ยืนเป็นหุ่นเลย
หรือเปล่า
มีว่ายน้ำอยู่นี่ อะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราจะ ฮะ โอ้นี่ครับจะเป็นห้องรับประทานอาหาร ที่วิวสวยมากๆเลย อยู่กระจกติดอควาเรียม โอ้ปลาฉลาม โอ้นี่ฉลาม ฉลามหัวค้อน โอ้ นี่ฉลาม นี่ครับเราก็มาเจอน้ำพุเต้นระบำกับเสียงเพลงด้วยนะหน้าปราสาท คนดูกันเยอะเลย ดูดิ โอ้ อยู่ที่ grand world กันนะครับ จะมีพายเรือกอนโดล่าด้วย ให้อารมณ์สไตล์กรุงโรมอิตาลีอะไรประมาณนี้ แต่เรือที่จะเป็นเรือไฟฟ้านะ ไม่มีเสียงไม่มีควันไร้มลพิษ ตอนนี้เราก็จะมา กินข้าวกัน
ดูบันไดด้วย
เออ ตอนนี้เราขึ้นสะพานมาก็วิวสวยพระอาทิตย์ตก แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกัน จะกินข้าวที่ไหน ร้านอาหารเกาหลี
เกาหลี
ร้านอาหารเกาหลีโอ้ยนี่ตรงนี้สวย โห ตรงนั้นจะมีจุดพลุใช่ไหม ตรงนี้ที่เขาบอกมีจุดพลุพรุ่งนี้ที่โรงแรม ใช่เหรอเขาบอกต้องเดินออกไปดูหน่อยนึง
ถ้าเราอยู่ติด ติดฝั่งซีวิวอะเห็น
เออ อ๋อตรงนั้น ผมเรือวนไปเยอะเลย หูยาวอยู่เหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้ไปซื้ออะไรมา ฮะ
ซื้อผลไม้ ทำไม
ช้าเนี่ยไม่รอ
ก็อยากกินอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปลุกลูกกี่โมง วันนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ลูกตื่นสายทุกที่ทุกทริป
พรุ่งนี้เช็คเอาท์เที่ยง ก็ตื่นเที่ยง
ถึงเที่ยงเลยเข้าเช้าเราซื้อคูปองกินอาหารไว้
ไม่ตื่นอ่ะ ลูกก็ไม่ตื่น พ่อก็ไม่ตื่น
โอ้ก็รีบนอนเดี๋ยววันนี้ต้องนอนเร็ว เราห้ามเล่นอย่างนี้กันเลยอุ้ยสะพานสวย
ได้
ดูดิ
ระวัง
สะพานสวยมีไฟใต้สะพานด้วย โรงแรมเดี๋ยวเราก็กินอาหารตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เดินกลับโรงแรมก็ได้เลย วันนี้ก็จบทริปแต่พรุ่งนี้เขานัดกันว่าจะพาเด็กๆออกมาเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมก่อนด้วยนะตอนเช้า
สบาย
ซึ่งไม่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเลยนะ
สบาย
อ่ะเล่นน้ำตอนเช้าเนี่ย
สบาย
นานๆในรอบสามสี่ปีไม่เคยมีเลย เฮ้ยเราเลยที่เขากินแวะเขากินข้าวกันเลยไปยังเนี่ย เฮ้ยสะพานนี้สวย สะพานนี้สวย เวียดนามก็โอเคอยู่นะ อ๋อนี่เป็นบ่อน้ำตรงกลางใหญ่ๆแล้วก็เป็นที่กลับเรือใช่ไหม พอออกมาไงปุ๊บแล้วก็วนกลับแล้วก็กลับไปขึ้น
สามสิบนาที
หมายถึงนั่งเรือเหรอ
แสนห้าไม่ใช่ฟู้ดมัสซาจ สามสิบนาที
เนี่ยเจอแล้วเจอแก๊ง
แพงนะ
เจอเดอะแก๊ง
สองร้อย สามสิบนาที
โอ้ยประดับไฟสวยเลย นะครับหุ่นเขาไปถึงร้านอาหารกันแล้ว สวยเลยสะพานประดับไฟ นี่ ร้านที่เราจะไปกินร้านเกาหลี มันเป็นอเวนิวนะตรงนี้เรียกว่า อะไรนะแกนแกน แกนแกนวิววิว โอเคเดี๋ยวเรา เข้าร้านอาหารเจอแล้ว ถึงแล้ว เป็นอาหารเกาหลีในเวียดนาม สองแสน สองแสนสองแสน เป็นซุป นี่สามแสน นี่กิมจิสี่แสน อ่ามีนี่มีหมู สองล้านอันนี้เนื้อ ชุดละสองล้าน อันนี้หมูหกแสนห้า หมูคอมโบ อ๋อถ้าถ้าเป็นชุดสามชั้นอย่างนี้สองแสนสาม นี่สองแสนเจ็ด ตอนชุดเนื้อนี่สองล้านกว่า สับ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  อ่ะตาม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 
우물쭈물하게 돼. 네 옆에만 서면 아무 것도 못해 왜.
แรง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 